เห็ดก้อแดงใหญ่อีกดอกนึงครับแต่อันนี้เป็นตูมอยู่เนาะพี่น้องเนาะบ่ทันใหญ่ครับ ป๊าดพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่ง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  โอ้โห เห็ดละโงกยังมันดอกใหญ่เลยครับจ้ะ เบิ่งกำปั้นเบิ่งกำปั้นพี่น้อง กำกำปั้นเลยนี่ครับนี่ เฮ้ยเหรียญหลาย โอ้สร้างบ่พอจะขาดอกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหขึ้นตามืบเลยครับดอก สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะนะครับเนาะ ครับวันนี้พาพี่พาน้องขึ้นมาเลาะโคกเลาะป่าเลาะเก็บเห็ดครับมาเบิ่งกันครับหลังจากที่เฮาเว้นไปมื้อนึงเนาะพี่น้องเนาะเห็ดสีเป็นจังไดสีออกอีกบ่สีมีเห็ดบานๆให้เฮาเห็นบ่มื้อนี้เอาลูกน้องมานำครับเนี่ยไมโลอันนี้นะไมโล เอาเฉียบเห็ด นี่ครับเห็ดสองดอกแรกแหกมาเนาะพอแล้วครับเห็ดหน้าแหลเนาะพี่น้องเนาะอย่าเฝ้าไปที่เยี่ยมเห็ด เห็ดหน้าแหลครับเห็ด ชุดแรกของเขา ไปครับไปลุ้นเบิ่งกันครับทางในพุ่นละ เห็ดละโงกขาวครับไข่หนึ่ง <laughs> มีไข่เดียวครับ มีหมูเลย เห็ดก้อบางครับพี่น้อง อยู่นี่อีกดอกหนึ่ง สองดอกครับ ผึ่งฝ่ายครับ <laughs> ไม่แม่งกินขาพี่น้อง เห็ดผึ่งครับพี่น้อง เห็ดก็ยังถือว่าห่างอยู่คือเก่าครับ <laughs> เห็ดผึ่งฝ่ายครับพี่น้อง อู้เห็ดก้อบางครับ อืมดอกนี้เกิดโดนแล้วเอาไว้เป็นเชื้อเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี้ได้อยู่ครับ ดอกนึงครับ ดอกนี้งามๆเลยพี่น้อง ก็บางอีกดอกนึงครับ ก็มีคนถามมาว่าก็บางหึ้นบ่เนาะพี่น้องเนาะกะ ก็หึ้นน้อยๆครับแต่ว่าก็กินได้เนาะพี่น้องเนาะบ่บ่หึ้นต่อเห็ดน้ำหมากซุ้มขาแดงๆนะครับหึ้นน้อยหนึ่งกินได้อยู่ครับ ขาเล็ม <laughs> เอาหมดแล้วพี่น้อง ละโงกบานครับ บานเดียว เอ้าหงายท้องเลยพี่น้องเห็ดก้อเข่าครับ โอ้ พ่อเห็ดละโงกบานครับ สองบานพี่น้อง อันนี้หัวก็บานหมด วง ขอนสีแจ้งนี่นี่พี่น้องนี่บานว่าท่านนี่เต็มที่เลยครับ ไปฮัลโหล น้ำกระดาษ มัน ครับมาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้ง อู้ ใส่ละเดี๋ยวหาหมองว่างตาดีก่อนครับพื้นที่บ่เสมอ ว่าแต่สีบ่พอพี่น้อง พออยู่ครับพออยู่ เป็นหมูอยู่ครับ น่าจะหมูใหญ่สุดแล้วพี่น้องสามดอกนี่ <laughs> โอ้ดอกนี่ไหมพี่น้อง อย่างงามเลยครับ ก็บางครับดอกนี้ตุ่มงามเลยพี่น้อง อันนี้ก็แดงไงครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเอาอัน จีดินออกก่อนครับ ดอกยางงามเลยครับเนี่ย ละโงกดงครับพี่น้อง มีดอกเดียวครับ ละโงกดงครับบานแล้วครับดอกนี้ มองแล้วดอกพี่น้อง โอ้ละโงกดงครับ โอ้ดอกยางงามครับพี่น้องดอกนี้ เดี๋ยว เนี่ยเนี่ย โล ไปหาซอยไหนไม่เห็ดไหม นางน้ำตะกน ละโงกขาวครับดอกหนึ่ง ละโงกเหลียงบานครับบานหนึ่ง ดู จับหำดูโอ้ยโอ้ยเห็ดโอ้ยเก็บมันเหยียบเห็ดตัวไหน <laughs> สองตูมครับตูมงามๆเลยเนี่ย ไม่รู้เก็บเหยียบพี่น้อง เริ่มคือแล้วพี่น้องใกล้สิได้แกงแล้วล่ะครับบัดเนี่ย ไข่ละโงกเหลียงครับ อู้ พี่น้อง นี่บานแล้วครับ ดอกนี้กำลังบาน <laughs> หกขาวตุ่มหนึ่งพี่น้อง <laughs> ตุ่มยางไงเลยครับ เห็ดตะไคร้เขียวครับพี่น้อง อยู่ตุ่มหนึ่ง อู้ยางหอมครับนี่ ได้อีกจักสี่ห้าดอกนี่ครับโอ้ปนครับ แซ่บแซ่บเลยปน <laughs> เห็ดท่านเลือดครับแมงจอขา เอาได้แต่ดอก อีกดอกหนึ่งครับนี่ เห็ดหน้าขาวครับ หน้าขาวหรือว่าขาวดินนะครับพี่น้อง เห็ดก้อบางครับ เห็ดผึ่งขาลายครับพี่น้องดอกกำลัง แกงเลยครับดอกงามเลยนะ นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย งามหลาย เห็ดละโงกขาวครับพี่น้อง <laughs> มีไข่เดียวบุเนี่ยครับ เห็ดหน้าแหล่ครับ อันนี้เห็ดผึ่งขาลายครับ อีกดอกหนึงพี่น้อง ผึ่งขาลาย เห็ดผึ่งน้ำอ้อยครับ อู้ ดอกยางงามเลยครับเบื้องท้องเพีย เก็บตะเลือดพี่น้อง <laughs> ละโงกขาวบานครับ โอ้เก็บเป็นยางตะเลือดไข่ตัวแงะหนามากพี่น้อง เห็ดผึ่งครับ เห็ดผึ่งยังนี่พี่น้อง บ่หูซื้อคือกันครับนี่ ถ้าท่านใดหูบอกหน่อยเด้อครับ เห็ดกอครับพี่น้อง ดอกยางงามเลยครับ เห็ดผึ่งครับอันนี้ผึ่งโอ้เอาไปได้ครับดอกนี้ผึ่งไตไก่ อันนี้ผึ่งหวานครับ เห็ดกอแดงใหญ่อีกดอกหนึงครับแต่อันนี้เป็นตูมอยู่นะพี่น้องเนาะบ่ทันใหญ่ครับ ฮัลโหลไป ไข่ละโงกเหลืองครับ สองไข่ เห็ดหน้าขาวครับพี่น้อง โอ้ดอกงามดีดีครับ ตูมก็เอาครับตูมก็เอา ตูมน้อยก็เอามือนี่พี่น้อง เห็ดหน้าขาวแล้วครับ ได้อยู่ครับ หน้าขาวอีกแล้วครับ เล่มไปเรื่อยๆพี่น้อง ละโงกเหลืองครับมีไข่เดียว ฮู้เนี่ยเห็นว่าพี่น้องฐานแหลมปุรุดเนี่ยครับ เห็ดสิมดครับ เล็บหมเห็ดหน้าขาวก่อนพี่น้อง โอ้ดอกนี้งามๆเลยครับ เนี่ยครับพี่น้องเห็ดชนิดเนี่ยเบากับสงสัยมาโดนแล้วครับ เบาก็เห็นบางพื้นที่เพิ่นก็กินกันแม่พี่น้อง แต่ว่าบ้านเบานี่บ่มีผู้ใดกล้ากินครับเนี่ย เนี่ยครับลักษณะดอกเบิ่งดีๆพี่น้องคล้ายๆเห็ดไส้เดือนแม่นบ่ครับเนี่ย เนี่ยครับสิสิปาดขาให้เบิ่งนะพี่น้อง ขาก็โกนดีๆครับ แต่เขตบ้านเบายังบ่ทันได้เห็นผู้ใดเก็บไปกินได้พี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดมีความรู้ก็บอกในเด้อครับถ้าถ้ากินได้ก็รอบหลังเฮาสิเอาครับ แต่ว่ารอบนี้เฮาบ่ทันเอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาบ่มั่นใจครับเนี่ย จักแม่นเฮ็ดไส้เดือนบ่บุ มาแลครับ อู้ฝากกันมาเฮ็ดผึ่งไตไก่ครับพี่น้อง ผึ่งไตไก่ก็บ่ออกเป็นหมู่ครับออกหม่องละดอก เฮ็ดผึ่งครับ เฮ็ดหน้าขาวครับพี่น้องโอ้ดอกนี้เอาบ่ได้ครับ ดอกนึงครับ ดอกใหญ่ๆพี่น้องเห็ดหน้าขาวก็ได้ เห็ดหน้าขาวครับ อู้ดอกนี่ไหมพี่น้อง <laughs> เห็ดหน้าขาวดอกใหญ่ดีดีครับพี่ดอกหนึ่ง ปกทีไว้ก่อนพี่น้อง ได้อยู่ครับงามอยู่ หมดแล้วครับ เห็ดหน้าขาวอีกแล้วครับ หน้าขาวโอ้ยอืม ยางน้ำแต่ดาบ ลูกน้องก็ได้อยู่นี่อีกหน้าขาวครับ เห็ดหน้าขาวครับอู้ดอกนี่อยู่ในในนี่ครับใน งาใหม่นี่งามงาม เห็ดหน้าขาวครับ ดอกหนึ่งดูสิ เห็ดหน้าขาวดอกงามๆเลยพี่น้องครับ หมานเห็ดหน้าขาวครับช่วงนี้ อืมดอกนี้ เอาไว้ก่อน มือหลังมือหน้า จึงมาเอา เดี๋ยวครับ สามดอกงามๆเลยอันนี้เห็นอยู่เด้นี่ครับบ่แม่นบ่เห็นเด้บ่เอาซื้อได้พี่น้องดอกน้อยเขาบ่เอาซื้อครับ มีบ่ไม่รู้มีบ่ข้างนั้นมีบ่ เอ๊ะ มีบ่ โอ้ยยังสากไปสากมาอยู่นี่เฮ็ดนี่ พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้พี่ครับ ดอกนี้อยู่ในในไปครับ เศร้าเมียกินขนมกันครับพี่น้อง นั่งลง ลงมานี่นี่เอาหยิบตีกับตาขวมนี่มานี่มานี่มานั่งนี่ มานั่งลงนั่งลง นั่งลงต้องให้กินนมแล้ว นั่ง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  นั่ง เออ เอาบอกนางคือนอนนอนอยู่นี่ละ กินนมกันไหม เดี๋ยวสิให้กินอยู่ดอก ครับเดี๋ยวเฮาเซาเมียก่อนกินขนมก่อนนะพี่น้องนะมาเบิ่งผลงานกันครับเนี่ยหาขึ้นมาเดี๋ยว <laughs> เนี่ยครับเนี่ย กะหมานเติบอยู่ครับแต่ว่าก็ถือว่าห่างนะพี่น้องขนาดเฮา เฮาเฝ้าโคกอยู่ประจำเนาะเฮาหาอยู่ประจำเฮาก็ยังได้ซ้ำเนี่ยพี่น้องสำหรับท่านใดที่อยากมาหาก็บ่อยากให้มาเลยล่ะครับเพราะว่าเฮ็ดห่างอีหลีขนาด หามือเว้นมือได้นี่ครับยังได้ซ้ำเนี่ย โอ้คันหาทุกมือนี่แทบสิบ่ได้เลยพี่น้อง อืมอยากติไปมือมากัน หา ขังนั่นขังนั่นขังนั่น มือมาโอ้เปลี่ยนขังได้ไหมโอ้ยได้ที่ถือกระตาความ <laughs> คอยกินแค่นเนอะ เสแม่แล้วไปหาต่อครับขยะก็อย่าลืมว่ากลับบ้านเนาะครับพี่น้องรักซอยกัน รักษาความสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ บ่หนักดอกครับ ขยะซื่อๆเนาะพี่น้อง ไปไปเร็ว ลุยต่อมา เห็นหน้าขาวครับ อีกดอกหนึงครับพี่น้องเห็นหน้าขาว เห็ดท่านเลือดครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยหายากหลายกะสิอ้วยกลับรถแล้วล่ะครับบัดเนี่ย พ่อให้เราครับเห็ดท่านเลือด บูยงามอยู่ครับงามอยู่ นี่ก็บ่ทันนี่แก่บ่ทันนี่เฒ่าดอกครับเอาได้อยู่ ดอกนี้นุ่มๆเลยครับ อีกดอกนึงครับ มา ลงมา <laughs> เห็ดผึ่งนกยุงหัวเขียวครับ เห็ดก้อแดงครับ เห็ดหน้าแหล่ใหญ่ครับพี่น้องอู้ดอกบักจังใหญ่เลยครับดอกนี้ พี่น้อง ไม่รู้พอเต้าหน่อยครับเนี่ย น่าจะเป็นเต้าเพกครับ เบิ้งเหล็กบ่สายหวยเบิ้งเหล็กบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับ บ้ากับบ่เห็นนะครับ <laughs> บ่อยเบิ้งเอาไงทองให้เบิ้งน้องครับนี่เดี๋ยวไงทองให้เบิ้งเนาะ เต้าน้อยครับ เต้าเพกครับน่าจะเป็นเต้าเพกเต้าโขกเนาะพี่น้องเนาะ อืม ได้ตัวใดคอมเมนต์มาบอกบ่าวเลยเด้อพี่น้อง ปล่อยเขาไปครับ <laughs> อยู่กับธรรมชาติของเขาไป ไปเร็วๆได้ไหมล่ะ เอาไมโลไมโลอย่าไปกวนมา ปล่อยไปนานละไมโลมา เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ ละโงกเหลียงครับละโงกเหลียง อู้ดอกนี่งามอยู่พี่น้อง ปาดพี่น้อง เบิ้งครับเบิ้ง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  โอ้โห เห็ดละโงกยังมาดอกใหญ่เลยครับเจ้า เบิ้งกำปั้นเบิ้งกำปั้นพี่น้อง ซ้ำกำปั้นเลยนี่ครับนี่ เฮ้ยเหรียญหลาย โอ้สร้างบ่พอจะหาดอกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหขึ้นตาบืบเลยครับดอกเดียว นี่นี่นี่ทั้งนี้มีตุ่มหนึ่งครับ โอ้นี่สงสัยลูกครับ ขนาดลูกยังไงเด้อพี่น้อง <laughs> ยางสีหอดรถเลยเด้นี่พี่น้อง เอามันเราสีหอดรถนี่ละฮะ ครับพี่น้องกะมาถึงช่วงสรุปผลงานในการเก็บเห็ดของเฮามื้อนี้แล้วเนาะครับเนาะ มาเบิ่งผลงานครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกครับเก็บเตรียมตาอยู่แต่ว่าหมานยากๆเนาะพี่น้องเนาะเห็ดห้างหลายครับโอ้ยางจน <laughs> ยางจนอ้อมแล้วครับยังได้ซ้ำนี่ก็ได้หมานของเฮามื้อนี้ก็เป็นเห็ด รวมมิตรนะครับเห็ดอย่างละนิดละน้อยเนาะพี่น้องเนาะหมานก็เห็ดละโงกก็ได้เห็ดก้อก็ได้เห็ดหน้าขาวเห็ดท่านเลียดเห็ดผึ่ง ออกปนได้ปนกันครับอย่างนี้น้อยเบิ่งดอกนี่พี่น้องโอ้ใหญ่หลาย <laughs> เก็บสิฮอดรถแล้วครับมาพอก็ได้เห็ดดอกนี่ก็ได้ ก็อย่างที่บอกครับพี่น้องเฮ็ดทางอ่ะบ่ทันอยากให้พี่น้องมาเก็บดอกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ไม่โลกขวดจีดินใส่ <laughs> ถือว่าห่างห่างอีหลีล่ะครับเห็ดน่ะ ก็เห็นพี่น้องหลายท่านอยู่ดอกครับเพิ่นมาเก็บเพิ่นก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮา ก็ถือว่าเฮานี่เก็บอยู่นี่ประจำนะพี่น้องก็เลยย่างไปก็ พอได้เล็มนะครับพอสิฮู้ดอนเห็ดออกหลังออกก้อนออกหลังเนาะพี่น้องเนาะก็เลยพอได้เก็บได้เล็มเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าออกลักษณะนี้เฮาก็สิหามือเว้นมืออย่างเคยแหละครับพี่น้อง <laughs> ก็เป็นว่าเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้เฮาก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้แล้วเนาะครับเนาะจังใดก็เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่าวนำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไม่รู้ เป็นไงมาอีกวะ <laughs> โอ้หมดสภาพเลย <laughs> มาไปบ้านเร็วลุกมา ลุกแม่ ขึ้นรถเพื่อสิแลนกลับ มาเนี่ยขึ้นรถ นี่นี่ ทางไหน เห็นบ่